ผมหอบฟางมา
ในเมือง เยชเวนะอยู่ในเยชเว
เมือง
อ๋อเราอยู่เมืองเยชเว
ร้อนแสง เก็บไปก่อนโทรตอนเย็นๆหน่อย
เฮ้ยพี่ อันไหนมันหมูอันไหนมันไก่
อาหารเช้าที่ อาหารเช้าแล้วมั่วพูดไปเรื่อย
เที่ยง
อาหารเที่ยงครับและนี่เป็นบาร์บีคิวอยู่ที่เมืองนึงชเว
ตอนนี้บ่าย 2แล้ว
ผมเอาไข่แล้วกันนะ
เมืองนึงชเวเนี่ยก็คืออยู่เป็นเมืองที่ backpacker เขามาพักกันเพื่อที่จะไป นั่งเรือไปที่อินเลย์ครับ
อืมอร่อย
ผมว่ามันขาด รีบหน่อย น้ำจิ้มอ๋อมีน้ำจิ้ม
โทษทีพี่ <laughs> ผมก็ลืมรูดไม่ให้อันนี้อะไรพี่หมู
ซี่โครง
แล้วก้างขนาดไหน
ไม่รู้เนี่ย
ข้างก็นี่เลย
ไม่ได้หรอก เกรงใจเข้าวางโต๊ะ มีสองระบบวางโต๊ะกันนะ รู้กัน แล้วนี่ครับไม้เท่าไหร่เนี่ยโอ้
ไม่รู้พี่ นี่ก็เอาไปกุนเชียง นี่เป็นกุนเชียง
มันอยู่เมืองไทยก็ตีเป็นไม้ละ10 บาทแล้วกันง่ายๆ
อร่อย
เอ้ย15 บาท
โอ้
แพงมาหน่อยมั้ง
แพงกว่านั้นเนาะ
ถูกกว่า อร่อยครับ ที่หมู่บ้านอินเลเนี่ยผมว่า เขา เป็นเหมือนกับชาวอินเดียเยอะนะหน้าตาของ
อ๋อ
สาวๆอะไรเงี้ย
อินคาใช่ไหม
เป็นทาง
อินคานี่เป็นเผ่าออกมาจากไหนไม่รู้
ดูแล้วคล้ายๆคนอินเดียไงไม่รู้ผมก็เลย นั่งอยู่ริมถนนกินอะไรกันคุยดู คนไปมาก็เล่าให้ฟัง
This is pork rib, grilled pork rib.
นี่ครับเดี๋ยวเรือหยุดต่อรอบต่อ เป็นเลย
อ่ะคือเลยต่อว่าตอนนี้มันร้อน อากาศมันร้อนมากเลยไม่ได้ไปไหน อีกหน่อยไหมคุยหน่อยไหม
โอ้ยจะบอกว่าถ้าเกิด ใครที่จะมาที่ เหนืองซูเวเนี่ย ผมแนะนำให้พักแค่แบบพอดีรถตำรวจมันมาผมก็เลยดูมันจับไปอยู่ ผมแนะนำให้พักแค่2 คืนพอ มาถึงปุ๊บ เดินเล่นในเมือง1 คืนเช้าท่านไปเที่ยวทะเลสาบแล้วกลับมาบ่าย 3รีแลกซ์สักหน่อยแล้วอีกวันก็เดินทางเลยอย่าพัก3 คืนไม่มีอะไรทำนะครับ ถ้าจะพัก3 คืนเนี่ยไปพักที่คลองจีนดีกว่านะครับผมเองก็อาจจะพักกะลอนะครับมะรืนนี้อาจจะไปกะลอพรุ่งนี้ผมไป ทะเลสาบอินเลกลับมาแล้วอีกวันหนึ่งก็จะไปกะลอตอนเช้าคิดว่าอย่างนั้นนะครับจะได้เที่ยวหลายๆเมืองนะ ก็บรรยากาศของชาวบ้านเป็นยังไงครับชมอะไรไปเรื่อย
โชว์คำสุดท้ายเอ้ยคำ
นี่มันกระเจี๊ยบ
เจี๊ยบปอ
นี่อร่อยอยู่นะใช้ได้
บอกแล้วกินสี่ไม้เลย สี่ชิ้นบ้าไปแล้วพี่ตัวเขาเสียบ้าไปแล้ว
โอเคครับ
ผมมั่งเลย มา คนละที
มีหน้าล่ะลงทุนขายผม
<laughs> คลิปเดียว
1 2
วันนี้ผมอยู่ที่เมืองเนชเวนะฮะพรุ่งนี้จะไปเที่ยวทะเลสาบอินเลก็มานั่งกินอาหารย่างปิกนิกย่างอากาศใน